वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นที่จะทำนายดวงชะตาในราศีต่างๆ มหาเทวีขอแนะนำกุเบมหายันตรา เปิดขุมทรัพย์จักรวาล กุเบมหายันตรานี้เปิดขุมทรัพย์จักรวาล ใครที่เป็นหนี้ภาระเยอะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หมุนเงินไม่ทัน ไม่พอใช้ หาทางออกในชีวิตไม่เจอ การงานไม่ก้าวหน้า ค้าขายไม่ขึ้น เสี่ยงโชคลุ้นหวยไม่เคยถูก อยากมีโชคลาภ อยากจับเงินแสนเงินล้าน อยากมีดวงเสี่ยงโชค อยากทำมาค้าขายดี อยากเจริญก้าวหน้าในการงาน Mahadevi phayakorn ยันตราเปิดขุมทรัพย์จักรวาล บูชาไปจะมีเกณฑ์มีชีวิตที่ดีขึ้น ดูดเงิน ดูดทอง ดูดโชคลาภ นำพาความโชคดี ร่ำรวยรุ่งเรืองเข้าหา ทำมาค้าขายขึ้น ไม่ติดขัด มีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้าน เฮงจริงๆ มีคนให้ความสนใจในการบูชาเยอะ หากคุณสนใจสามารถติดต่อ Mahadevi phayakorn ได้ค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงประสบความสุขความสำเร็จ สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ ประจำวันที่ 1-10 กรกฎาคม ปี 2563 คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายวันทั้ง 7 วัน อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสบดี ศุกร์ และเสาร์ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรก คนวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนผิวสองสี จะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินก้อนจะเข้ามาในมือ จะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะมีเกณฑ์การเดินทางไกล ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัด จะได้เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง เหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้าที่ต้องทำต้องจัดการ จะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา อาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ เหนื่อยกับบางสิ่งบางอย่างลึกๆในใจ มีเรื่องที่ต้องทรมานใจเจ็บปวด รู้สึกสิ่งที่เป็นไปแล้วมันไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ รู้สึกเหนื่อยล้ากับสิ่งที่อยู่รอบข้างค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ บ้านที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ การทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้าน ขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชค จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบอร์กู้ถอนเอกสารที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา จะได้โชคจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ เกณฑ์ความรักอาจจะมีเกณฑ์ความเจ็บปวดทรมานใจ ลึกๆคือความทุกข์ทรมานใจเกี่ยวกับความรัก การพลัดพรากการจากลาความไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ คนอายุน้อยบุตรบริวารจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ เด็กบริวารคนอายุน้อยจะมีเรื่องทำให้ทุกข์ใจปวดหัวกลุ้มใจ หรือเครียดเกี่ยวกับเรื่องเด็กๆ เครียดเกี่ยวกับบุตรกับบริวารค่ะ สรุปคนที่เกิดวันอาทิตย์เกี่ยวกับการเงิน เงินจะมีโชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำเงินมาให้ เกณฑ์การเงินค่อนข้างดี แล้วก็มีเข้ามาจ่ายออกไป ส่วนในเรื่องของความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก อาจจะมีทั้งรักเก่าและรักใหม่ทำให้คุณต้องทุกข์ทรมานใจ จะมีเกณฑ์ทั้งสุขและทุกข์กับความรัก ความเจ็บปวด ความพลัดพราก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ เกณฑ์ความรักช่วงนี้รู้สึกสับสนค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานต้องยืนหยัดด้วยตัวเองต้องสู้ด้วยตัวเอง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้เกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การงานค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพเพียงแค่ความอ่อนเพลียค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะได้ข่าวจากทางไกล อย่าไว้ใจใครมากเกินไประวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระมัดระวังการโดนหักหลังค่ะ จะได้โชคจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ อาจจะเป็นข้าวของเงินทองก็เป็นไปได้ค่ะ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล คำพูดนี้อาจจะเป็นการสั่งสอนตักเตือนแต่บางครั้งคนที่ฟังอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีค่ะ ความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า มีคนใหม่ทั้งคนเก่าก็ยังไม่ทิ้ง ระวังรักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานจะไปสู่เป้าหมายที่ดีและการเดินทางไกลต่างประเทศ จะนำความสุขความสำเร็จมาให้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ ถึงแม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลาย คุณมีเกณฑ์การเดินทางไกลขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัด การเดินทางไกลครั้งนี้จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภเงินฟลุกๆกำลังจะเข้ามาในมือค่ะ สิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้ plan ไว้ไม่เป็นดังใจ สิ่งที่หวังไว้เหมือนหมากับดวงจันทร์ ความห่างไกลไกลห่างเกิดขึ้น สิ่งที่หวังไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวัง เหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างรุมเร้าค่อนข้างเหนื่อย ความรักอาจจะได้โชคจากคนมีอายุมากกว่า หรือผู้ใหญ่จะประทับค้ำชูคอยช่วยเหลือ เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันจะทำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ผู้ใหญ่จะประทับอาจจะทำให้ทั้งทุกข์และสุขในเวลาเดียวกันก็เป็นไปได้ค่ะ สรุปคนที่เกิดวันจันทร์เกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภจากทางไกลจะมีเข้ามา สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เกณฑ์การเงินค่อนข้างดีค่ะ แม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป แต่ก็ยังคงมีเหลือเก็บมีเหลือไว้ใช้สอยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ผู้ใหญ่อาจจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล แต่ผู้ใหญ่ก็ยังคงจะช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค เกณฑ์การงานจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ เกณฑ์ความรักช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ หากใครมีคู่ก็อาจจะมีเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างเกิดขึ้น หรือมีรักซ้อนซ่อนรัก แต่หากใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ แต่ขอให้ระมัดระวังเขามีเจ้าของแล้วค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพเพียงแค่ความอ่อนเพลียค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ของมหาเทวีจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ด้วยพลังแห่งความศรัทธาค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย ปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ เหนื่อยยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องสู้ฟันฝ่าอุปสรรคด้วยตัวเองค่ะ แต่บางสิ่งบางอย่างนั้น มันคือ คล้ายๆกับบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องชดใช้ ทำดีได้ดี ทำชั่วเราก็ต้องรับผลของสิ่งนั้น บางสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือบ่วงชะตากรรมที่ต้องชดใช้ค่ะ เกณฑ์การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ต้องทำต้องจัดการถึงจะมีเงินเข้ามาค่ะ หรือเหงื่อบางทีเหงื่อไม่ไหลไคลไม่ย้อยก็ไม่มีเกณฑ์เงินเข้ามาค่ะ เรื่องราวของสิ่งในอดีต เรื่องราวของเก่าๆอาจจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล ต้องเคลียร์หรือปัญหาอะไรที่เก่าๆค่ะ วันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายด้วยตัวของมันเองค่ะ ต้องรอเวลาบางทีหากเราฟุ้งซ่านมากเกินไป มันก็คือความทุกข์ค่ะ ความรักอาจจะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับความรัก แต่บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรได้ บางทีมันคือบ่วงชะตากรรมที่ต้องพบเจอค่ะ ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่มีเรื่องที่ต้องเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดช่วงนี้ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่ค่ะเด็กบุตรบริวารคนอายุน้อยจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณอาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นบุตรเป็นบริวารที่จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบอาจจะเป็นทหารตำรวจเป็นหน่วยงานราชการที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพบเจอช่วงนี้งานไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการคิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะเรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเกี่ยวกับเกณฑ์การงานการงานไม่ค่อยได้ดังใจไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการหรือลูกจ้างเกณฑ์การงานช่วงนี้ไม่เป็นดังเป้าหมายให้อดทนมีสติค่อยๆคิดค่อยๆหาทางและคุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์ความรักใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจแต่ลึกๆในใจเขายังคงไม่ใช่ในตัวของคุณเองหรือหากใครที่มีคู่อยู่แล้วบางทีก็อยากจะเดินหันหลังให้กับความรักช่วงนี้เกณฑ์ความรักไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่อาจจะมีใจตุ้มๆต่อมๆเกี่ยวกับความรักที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นประคองตัวเองประคองสติเพราะบางครั้งมันคือบ่วงชะตากรรมหรือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นกับตัวเราค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ขอโทษค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินช่วงนี้งดเสี่ยงโชคเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะสุขภาพระมัดระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยเล็กน้อยเกณฑ์การเดินทางติดขัดบ้างค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีการเดินทางก็ขอให้ระมัดระวัง สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัดระมัดระวังเกณฑ์สุขภาพอาการเจ็บป่วยไม่สบาย ระมัดระวังด้วยนะคะบางครั้งในเผอิญไพ่เดทเข้ามาอยู่ใกล้กับไพ่ความเจ็บป่วยขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะคนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาค่ะ ระมัดระวังคนสูงขาวจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลบุคคลนี้อาจจะเป็นบริวารหรือเพื่อนร่วมงานก็ขอให้ระมัดระวังค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศอาจจะเป็นธุรกิจการงานหรือการเดินทางไกลก็เป็นไปได้ค่ะระวังสิ่งชั่วร้ายของไม่ดีสิ่งไม่ดีมารร้ายเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะการเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปมีก็ต้องใช้นู่นจ่ายนี่มีเข้ามาจ่ายออกไปไม่ค่อยเหลือเก็บนะคะในช่วงระยะเวลานี้ช่วงนี้ระมัดระวังการใช้จ่ายอาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นการเงินไม่ได้ดังใจไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการอยู่กับเกณฑ์การรอคอยรอคอยในบางสิ่งบางอย่างรอที่จะได้อะไรรอจะเจออะไรอยู่กับเกณฑ์การรอคอยบางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ จะได้ของขวัญของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับระมัดระวังทุกขลาภค่ะ เพราะในช่วงนี้ไพ่เดทออกมาอาจจะเป็นทุกขลาภที่คุณจะได้ ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไว้ไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการค่ะ ช่วงนี้คนเกิดวันพุธอาจจะปั่นป่วนหน่อยนะคะ ช่วงในวันที่1ถึง10 อาจจะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล อาจจะทุกข์ที่สุดและสุขที่สุดก็เป็นไปได้ค่ะ สรุปเกณฑ์การเงิน มีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป ระมัดระวังการใช้จ่ายอาจจะมีเกณฑ์การติดขัดเกิดขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ ช่วงนี้เกณฑ์ความรักจะมีปัญหา หากใครที่มีคู่ก็ระวังลักซ้อนซ่อนรัก ความชั่วร้ายเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หากใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ แต่เขาคนนั้นมีเจ้าของแล้วค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ช่วงนี้บริวารจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจ งานไม่ได้ดังเป้าหมาย มีเกณฑ์ความผิดหวังเกิดขึ้นค่ะ การเดินทางไกลระมัดระวัง อุบัติเหตุสิ่งไม่ดี สุขภาพก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวน มีเรื่องที่ต้องคิดต้องวิตกกังวลใจ เครียดคิดมากกับบริวารกับคนรอบข้าง หรือแม้แต่กับตัวเองค่ะ เหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันประสัก มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้า แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ เกณฑ์การงานค่อนข้างสูงรุมเร้า มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ ช่วงนี้งานยุ่งวุ่นวาย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาที่ทำให้คุณต้องแก้ไขจัดการ คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ เพศตรงข้าม เพศหญิงจะนำความสุขความสำเร็จมาให้กับคุณค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเกณฑ์การงาน การร่วมหุ้นลงทุนกับต่างประเทศ จะประสบความสำเร็จค่ะ ความรัก เกณฑ์ความรัก คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก เกณฑ์ความรัก การแต่งงาน การมั่นหมาย การข่าวดี การตั้งท้อง มีบุตร ข่าวดีกับโชคกับบุตรกับบริวารค่ะ ช่วงนี้ ต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังในบางสิ่งบางอย่างค่ะ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน แม้การงานจะยุ่งวุ่นวาย แต่คุณก็จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การงานค่ะ จะได้เงิน เกณฑ์เงินจะเข้ามาในมือ แต่อาจจะเป็นเงินไม่เยอะ เป็นเงินพิเศษ เงินก้อนที่กำลังจะมีเข้ามาในมือของคุณค่ะ ช่วงนี้ระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง ช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ สิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้ไม่เป็นดังใจ ไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการค่ะ ระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ แม้คุณจะเหนื่อยกับคนรอบข้าง เหนื่อยกับสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการ แต่เกณฑ์การงานของคุณจะ success จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงานค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก หากใครที่มี คู่อยู่แล้วคุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก ครอบครัวความรักความสุขความสมบูรณ์ การตั้งท้องมีบุตรข่าวการมั่นหมาย คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรักค่ะ หากใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ เป็นไปได้ที่คนคนนี้จะเป็นคู่ของคุณในอนาคตค่ะ เกณฑ์การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป ช่วงนี้ไม่ได้มาเยอะ แต่อาจจะมีรายจ่ายที่เยอะ ก็ขอให้ระมัดระวังประหยัดด้วยค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพเพียงแค่ความอ่อนเพลียค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เงินก้อนเงินตกเบิก เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ แต่บริวารไม่ได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้ แต่บริวารก็ไม่เป็นดังใจค่ะ ใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ หรือใครที่มีคู่อยู่แล้วจะได้โชคจากคนที่คุณรักค่ะ เหนื่อยกับเกณฑ์การงาน เหนื่อยกับสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการ ช่วงนี้วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การงานค่ะ คุณจะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน ช่วงนี้คนวันศุกร์เงินค่อนข้างปังๆนะคะ ผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ หัวหน้างาน จะทำให้คุณต้องทุกข์ ต้องกลุ้มเป็นกังวล ปวดหัวกลุ้มใจกับผู้ใหญ่ค่ะ เงินมีเข้ามาจ่ายออกไป ได้เงินปังๆก็จริงนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยเหลือเก็บ มีเข้ามาจ่ายออกไป หรือระมัดระวังลูกหนี้ไม่เป็นดังใจค่ะ คนรัก หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก หากใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ คนคนนี้อาจจะเป็นคู่ครองของคุณในอนาคตค่ะ สับสนสองจิตสองใจ จะเดินทางซ้ายหรือเดินทางขวา จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน จงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ หมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จค่ะ การเงินก้อนเงินตกเบิก ช่วงนี้เงินเข้าเยอะนะคะ แต่ก็ขอให้ระมัดระวัง เพราะมันมีเงิน5เหรียญออกมา อาจจะเป็นคล้ายๆกับว่าเงินเข้าเยอะ แต่ก็จ่ายออกเยอะเหมือนกันค่ะ จะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ การตั้งท้องมีบุตร การมั่นหมายข่าวดีเกี่ยวกับความรักค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เกณฑ์การงาน บริวารไม่ค่อยได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ จะตัดสินใจอะไรก็ขอให้มั่นใจ เมื่อเราได้เลือกแล้ว อย่าลังเลในการตัดสินใจแล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ ช่วงนี้คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคมาให้ค่ะ หรือใครที่ยังโสดก็อาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบ เป็นไปได้ที่จะได้คบกันแล้วอยู่ด้วยกันค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน เงินจะได้เข้ามาทั้งเงินก้อน เงินตกเบิก เงินก้อนใหญ่ โชคลาภการเงินค่อนข้างดีค่ะ แต่ระมัดระวังลูกหนี้ไม่ได้ดังใจค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพเพียงแค่ความอ่อนเพลียค่ะ เรามาต่อกันที่วันสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ การงานจะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น อุปสรรคจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ ถึงแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ แม้จะต้องเหนื่อยต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล แต่คุณก็จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคไปได้ค่ะ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ คำพูดนี้อาจจะด้วยความเป็นห่วง แต่บางทีคนเราฟังอะเนาะอาจจะมีเรื่องตะขิดตะขวางใจอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้กลุ้มทุกข์เป็นกังวลหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้าทำให้เครียดวิตกกังวลใจ ปล่อยวางค่ะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น จิตใจอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย มีเรื่องที่ต้องคิดต้องวิตกกังวลห่วงบุตรห่วงบริวาร หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้าค่ะ แต่ทุกสิ่งจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ จะมีการเลี้ยงฉลองงานเฉลิมฉลองงานแต่งงานบวชงานบุญ จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ดีๆค่ะ เหนื่อยกลุ้มใจทุกข์ใจเป็นกังวลใจ บางครั้งไพ่มันออกมาต่างกัน เอาไหนบอกว่าจะสุขจะทุกข์ก็คือชีวิตของคนเรามันอาจจะมีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันไปนะคะ เกณฑ์การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไปไม่ค่อยเหลือเก็บ มีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป ความรักครอบครัวความสุขสมบูรณ์ คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล จะมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลใจเกี่ยวกับผู้ใหญ่ค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัด เกณฑ์การเดินทางไกลครั้งนี้จะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เกณฑ์ความรัก ช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ แม้ในบางครั้งคนโสดขอโทษค่ะ คนโสดอาจจะมีเหงาบ้าง แต่คุณจะได้พบเจอใครบางคน แล้วใครคนนั้นอาจจะเป็นคู่ของคุณก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ และผู้ใหญ่อาจจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล ทำอะไรให้มีสติอย่าคิดมากอย่าวู่วาม ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน มีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป ไม่ติดขัดแต่ก็ไม่ค่อยเหลือเก็บค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี จะได้โชคจากทางไกล สุขภาพเพียงแค่ความอ่อนเพลียค่ะ สรุปครบแล้วทั้ง 7 วัน มหาเทวีหวังเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งสำหรับการทำนาย จะนำทางให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ จงมีศรัทธา จงมีความเชื่อมั่นแล้วก้าวเดินออกไป สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง แล้วคุณจะพบกับความสุขความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ